ข้างข้างเนี้ยถ้าแต่งหน้าก็คือกริบเลย
มากจริง
ลงรองพื้นครั้งเดียวก็คือจบ ลงที่ไม่ใช่ลงหนานะ ลงแบบปาดแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
อืม ก็คือจบ
คุณโมเป็นหลุมสิวมานานแค่ไหนแล้วนะ
โอ้ยนานมากน่าจะสิบปีได้แล้วตั้งแต่แบบวัยรุ่น
หลังจากทำไปครั้งที่แล้วเมื่อห้าเดือนที่แล้ว เจ็บไหม
เราอะไม่เจ็บจริงๆ เราก็ทำรีวิวในช่องตัวเองไปด้วย
อ้าว
เราก็ชมไปว่าราชายาชาที่เนี่ยคือมันชาเร็ว
อืม
อืม เพราะว่าเราเคยทำที่อื่นเป็น Dermapen อะไรเงี้ยค่ะ มันรอแบบชั่วโมงมันก็ยังไม่ชาขนาดเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็คือห้านาทีก็เริ่มแบบชาแล้วอะไรเงี้ยคุณหมอก็จะมีบล็อกยาชาเพิ่มด้วย อันนั้นก็คือดึงปุ๊บชาเลย
อือฮึ
ไม่ไม่รู้สึกเจ็บแค่ได้ยินเสียง มันเหมือนเหมือนมีคนเอาหนังยางมาดึงใต้ผิวหนังเรา กึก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 แค่นั้นแหละ
อืม หน้าบวมอยู่นานไหมรอบแรก
เราบวมอยู่ประมาณสี่วัน
อือฮึ
น้อยมากเพราะจริงๆเตรียมใจไว้หนึ่งอาทิตย์เพราะพี่ๆทุกคนก็จะบอกว่าหนึ่งอาทิตย์อืมแต่ว่าเราแบบวันที่สี่เราก็แบบแทบจะกลับมาเป็นหน้าปกติแล้ว
อือฮึ อันนี้คือก่อนเริ่มการรักษาของครั้งที่แล้วเนาะรูที่เป็นหลุมสิวแบบ ice pick กับ boxcar ค่อนข้างลึก แล้ววันนี้ค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งลึกมากจริง
ข้างข้างเนี้ยถ้าแต่งหน้าก็คือกริบเลย ลงรองพื้นครั้งเดียวก็คือจบที่ไม่ใช่ลงหนานะ ลงแบบปาดแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ย อืมก็คือจบ
อืม
เรารู้ตัวไงว่าข้างเนี้ยมันเป็นเยอะ
ค่ะ
เยอะกว่าข้างเนี้ยแบบมาก มันก็ต้องใช้เวลานานกว่า พอหน้าเราดีอ่ะมันมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
อืม
ในเมื่อมันต้องเสียตังค์อ่ะผลสุดท้ายมันต้องเสียก็มาเสียให้มันเร็วหนึ่งมันได้ผลลัพธ์ไวได้ดีกว่า
ใช่
เหมือนไปจ่ายยิบย่อยอะทำอย่างอื่นอะก็เป็นหนักกว่าเก่าแล้วมาครั้งแรกกว่าจะมาทำคือคิดเยอะจริงๆแต่ว่าเออพอเราแบบเออเอาสักตั้งวัดสู้สู้เหมือนมันเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วมันก็ดีจริงๆอะ
ใช่ อือฮึ